君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。じゅうねんごのはちがつまた出会えるの信じ。
โอเค สวัสดีคนด้วยนะคะ อยู่อยู่กับ Aranya ไอ้อยู่กับเดกิ Aranya ไอนะคะ ก็ ก็นะคะเดี๋ยวก็จะมา อ่าวิธีการสอนโหลดนะคะเออคือแบบ อ่านะคะขวดขวดขวดแก้วเนาะอ่าสาวในขวดแก้วหรือว่าชายในขวดแก้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาโหลดกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาโหลดกันนะคะ ก็เรายังไม่ได้โหลดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะนะคะเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ให้ใต้ล่างนะคะ อย่างแรกถ้าท่านเข้ามาอย่างนี้ ท่านกด Download ไปเลยนะคะ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้มีปะเดี๋ยวแป๊บนะ โอเค กด Download นะคะ เราต้องใช้ตัวนี้นะคะในการ Download เท่านั้น ไม่งั้นมันก็จะขึ้นอะไรนะเอ่อเครื่องหมายเซรีเซรีซีรีอะไรสักอย่าง นะคะ ก็รอ Download รอสักครู่ รอเมื่อกี้เผื่อต๊อปไปแป๊บ เดี๋ยวต๊อปดีกว่าไหมนะ เดี๋ยวก็มากันต่อค่ะ ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเวลานะกี่กี่นาทีจะเสร็จนะคะ ไปต๊อปกันค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคลิกเข้าไปในนี้นะคะ แล้วกด กดเขียนนะคะ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A แล้วก็กดเขียนเปอร์เซ็นต์นะคะ กด enter เลยค่ะ แล้วให้ท่าน อ่า แล้วให้ไปกดที่ Minecraft นะคะ กดไปปั๊บ ไปกด กดตัวนี้นะ เนี่ยตัวเนี้ย นะคะ แล้วก็ แล้วก็เมื่อกี้เราลืมอัดนะ เผื่อทำไปก่อน เนี่ย ไอเอาตัวเนี้ยลากเข้าไปปั๊บนะคะ ลากเข้าไปรอสักครู่นะคะ แล้วก็ อันไหนวะ อืม มันไหนเนี่ย นี่นี่นี่อันไหน อันนี้ป่ะ ว่าอ่าทดสอบอะไรไม่รู้ บางอันก็ไม่ได้ใช้แล้ว อันไหนวะ ไหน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  ไหนหาไม่เจออีก เข้าใหม่เลย อืม no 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 มันมีอยู่แล้วนะ ก็เข้าแน่นอนนะคะ ก็ลากเข้าไปใส่เลย อยู่ไหนเนี่ย โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ลากเข้ามาใส่เลยนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดปิดนะคะ นะ เดี๋ยวเข้าเกมก่อน เดี๋ยวเข้าเกมเดี๋ยวกลับมากันต่อนะคะ โอเค ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นะ นี่ไง ก็ ไหนวะไหนนะ นี่ก็ต่างๆนานาหลายอย่างเหลือเกิน เมื่อกี้เราไม่ได้ดูกล่องนะ โอเค ข้างบน น้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ก็ โอเค คลิปนี้ก็มาแค่บอกนะคะ ก็ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ อุ้ย มีเสียงอะไรไหม เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรบางอย่างนะ เออ มันจะแบบถ้า แบบใช้ตัวนี้ในการอัดเอ้ยในการโหลดทุกครั้งนะคะเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายเคเรียอะไรของมันไม่รู้นะ นี่คือสาวเออคือเราคือ ไม่จะบอกนะคะเราหาคนมาเพิ่มนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสามคนนะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ก็ โอเคก็ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เห็นเมาส์เท่ไหมเท่ไหม โอเค ก็หาคนมาเพิ่มนะคะ ขอเป็นหญิง หญิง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 สามนะจ๊ะ อ้อหญิงสองเนาะ รวมเราก็เป็นสามนะจ๊ะ หญิงสองนะ ก็ ก็เข้าเข้ามาได้นะคะ เนาะ ก็ต้องติดต่อเข้ามาก่อนนะ ไม่งั้นจะเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวทิ้ง เนี่ย มันต้องเข้าตัวเนี้ยนั่นนะ เราเคยทำแล้ว ไม่แน่ใจนะคะ บางคนอาจจะเข้าไม่ได้นะ เพราะเรา เออ เนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย